นะครับระหว่าง สมาคมผู้ปกครองอาสาสมัครทันตกรรมและคณะครูนะครับ จำนวนนักกีฬานะครับ ทีมละ 20 คนนะครับ
ค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ รถยนต์หมายเลขทะเบียน 7กไก่ชกช6655 กรุงเทพมหานครนะคะ ไปที่รถของท่าน โดยด่วนเลยนะคะในขณะนี้นะคะ หมายเลขทะเบียน 7กไก่ชกช6655 กรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะและโรงเรียนอนุบาลสระบุรีขอต้อนรับนะคะคุณกัญญารัตน์สิริพจนานนท์นะคะ ประธานเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลสระบุรีเข้าสู่กิจกรรมกีฬาภายในฟ้าขาวเกมประจำปี 2563 ค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นการแสดงของนักเรียนอนุบาลชั้นปีที่ 3 แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนอนุบาลนะคะ ไปรับของว่างได้ที่ห้องเรียนของตนเองนะคะ และหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงชุดนี้แล้วจะเป็นการแข่งขันชักเขย่อระหว่างครูและเครือข่ายผู้ปกครองรวมถึงอาสาสมัครทันตกรรมค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เป็นนักกีฬาชักเขย่อได้เตรียมความพร้อมด้วยในขณะนี้นะคะ
ก็ได้จ้า ว่าไป
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ น้องๆอนุบาลปีที่ 3 หลังจากที่แสดงเสร็จสิ้นแล้วนะคะ สามารถไปรับของว่างได้บริเวณห้องของตนเองนะคะ ไปรับได้ที่คุณครูประจำชั้นนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการแสดง ในรอบที่ 2 แล้วนะคะลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันชักเขย่อระหว่างเครือข่ายผู้ปกครองอาสาสมัครทันตกรรมและครูโรงเรียนอนุบาลสระบุรีขอให้ทุกท่านนะคะที่เป็นนักกีฬาได้ลงมาเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ ค่ะและขอเชิญนะคะเครือข่ายผู้ปกครองทุกท่านนะคะรวมไปถึงอาสาสมัครทันตกรรมเตรียมความพร้อมได้บริเวณหน้าเสาธ เชิญในเวลานี้เลยนะคะ
สำหรับนักกีฬาชักเย่อคู่พิเศษนะครับ ระหว่างสมาคมผู้ปกครองและอาสาสมัครทันตกรรมนะครับ กับคณะครูโรงเรียนอนุบาลสระบุรีนะครับ
ค่ะ
นักกีฬานะครับจำกัดจำนวน 20 คนนะครับ
20 คนนะคะ
ทีมละ 20 คนนะครับ